ซิตี้คาร์ประหยัดน้ำมันกับ Mitsubishi Attrage สวัสดีค่ะ น้องสาวค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ถึงคิวของเจ้าคันนี้เลยค่ะ เป็นรถซิตี้คาร์นะคะ เรียกว่าเป็นรถประหยัดน้ำมันอีกหนึ่งรุ่นเลยทีเดียวนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เป็นเจ้า Mitsubishi Attrage ค่ะ ปี สองพันสิบห้า นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง GLX นะคะ ราคาค่ะ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวตามน้องสาวไปชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหน้ากันก่อนนะคะสำหรับ Attrage คันนี้นะคะ สีเดิมๆเลยนะคะ เป็นสีดำโรงงานนะคะ ตลอดทั้งคันนะ ตัวนี้ไม่มีรอยตำหนินะคะ ในส่วนของสะเก็ดหินหรือนะคะ รอยถลอกต่างๆนะคะ ตัวนี้ไม่มีตำหนินะคะ รุ่นนี้นะมาด้วยไฟนะคะ multi-reflector แบบฮาโลเจนนะคะ ก็ไฟก็ดวงกลมโตนะคะ ก็ยังใสอยู่เลยยังไม่มีหมองนะคะ ถัดมาในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ ตัวนี้ก็มากันแบบโครเมียมนะคะ พร้อมกับโลโก้ Mitsubishi แต่ที่เตะตาจริงๆเลยนะคะ เลื่อนลงไปด้านข้างด้านล่างเลยนะคะ มาพร้อมกับตัว daylight นะคะ ซึ่งถูกออกแบบมาให้ดูสวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ สำหรับด้านข้างนะคะ ตัวนี้ดอกยางก็ยังอยู่เต็มนะคะ สามารถใช้งานยาวๆได้เลยนะคะ มาพร้อมขอบล้อ สิบสี่ นิ้วค่ะนะคะ ตัวนี้เป็นกระทะล้อนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะคะสำหรับด้านท้ายนะ ตัวนี้มาโครเมียมจัดเต็มเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวรุ่นนะ Attrage นะคะ หรือจะเป็นคิ้วท้ายโครเมียมพร้อมกับนะคะโลโก้ Mitsubishi นะคะ ก็เรียกว่าตัดกับสีตัวรถสวยงามเลยทีเดียวนะคะ ตัวไฟก็โค้งมนรับกับตัวรถเป็นอย่างดี แต่ที่พิเศษเลยนะคะ อยากให้ดูนะคะสำหรับซิตี้คาร์คันนี้นะคะ หรือเรียกว่ารถอีโคคาร์นั่นเองนะคะ มาพร้อมพื้นที่จัดเก็บนะคะ สามารถนะที่จะวางของได้กว้างมากเลยทีเดียวนะคะ แล้วภายในนะคะดูเลยสะอาดนะคะ สักหลาดยังไม่มีรอยเปื่อยยุ่ยนะคะ อันนี้เรียกว่าจัดวางกระเป๋าได้เป็นสิบใบเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านล่างกันบ้างนะจ๊ะ อ่า ด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับยางสแปร์นะคะ ใหม่เอี่ยมยังไม่เคยใช้งานเลยทีเดียวนะคะ พร้อมกับแม่แรงนะคะ ก็ยังอยู่ครบนะคะ เดี๋ยวให้ดูซีลกันต่อนะคะสำหรับนะรถนะคะ warranty ได้เลยว่าไม่เคยชนมานะคะ เม็ดอาร์คนะคะยังอยู่นะคะ ทรงรูปเดิมนะคะ ไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ เดี๋ยวส่องกันไปชัดๆเลยสำหรับลูกค้าออนไลน์นะคะ เพื่อให้เกิดความมั่นใจกับ Mitsubishi Attrage คันนี้กันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะคะสำหรับเจ้า Attrage คันนี้นะคะเป็นเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ค่ะ เครื่อง สาม สูบนะคะ เจ็ดสิบแปด แรงม้า สิบหก วาล์วนะคะสำหรับนะคะอัตราสิ้นเปลืองนะคะ อย่างที่บอกเลยนะคะ ก็เป็นจุดเด่นในรุ่นนี้เลยค่ะนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ เรียกว่าประหยัดเงินในกระเป๋านะคะของเราเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ เรามาดูนะคะ ส่วนต่างๆภายในห้องเครื่องกันบ้างนะ ห้องเครื่องสะอาดใหม่เอี่ยมอ่องมากๆเลยนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มอยู่ภายในห้องเครื่องนะคะสำหรับตัวคานนะคะ คานเดิมนะคะ ตัวนี้นะรูกลมต่างๆ ไม่มีรอยบิดเบี้ยวนะคะ หรือแม้กระทั่งในส่วนของตัวเม็ดอาร์คนะคะ ก็ยังคงรูปเดิมเลยทีเดียวนะคะอ่ะแม้กระทั่งในส่วนของตัวน็อตกันบ้างนะคะน็อตก็ยังไม่มีรอยขยับนะคะ เดี๋ยวส่องให้ดูนะคะ จะเป็นตัวน็อตจะเป็นรูกลมต่างๆนะคะ ซ้ายขวาค่ะนะคะ ส่องกันให้เห็นแบบชัดๆกันไปเลยนะคะสำหรับห้องเครื่องอยากให้เห็นนะคะ เลื่อนถัดไปในส่วนของตัวฝากระโปรงนะคะ เดิมไหมนะ สามารถนะคะเล็บจิกลงไปนะคะ ตัวนี้กดลงนะคะนี่ค่ะนะคะ ก็เช็คได้เลยนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงเดิมๆนะคะมอกยังอยู่รูกลมไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ หรือแม้กระทั่งในส่วนของตัวเม็ดอาร์คนะคะ ก็ยังคงรูปเดิมนะคะ ในส่วนของแผงกันความร้อนนะคะตัวนี้สภาพนะคะ ก็ยังสามารถใช้งานได้ดีอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูในส่วนของด้านในกันบ้างนะคะสำหรับภายในสภาพนะคะ ก็ ไม่มีรอยขีดเนาะสภาพยังคงสวยคอนโซลแผงประตูนะคะ ก็ยังคงสภาพสวยงามนะ ไม่มีรอยขีดคอนโซลก็เรียบนะคะ ไม่มีรอยใดๆทั้งสิ้นนะคะ หรือแม้กระทั่งในส่วนของตัวเบาะนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะผ้าก็ไม่มีรอยเปื่อยแม้แต่อย่างใดเลยนะคะ มาดูโทนกันบ้างนะคะ ภายในก็จะเป็นโทนสีดำนะคะ จะเป็นคอนโซลจะเป็นอ่าตัวแผงประตูหรือแม้กระทั่งตัวเบาะนั่งนะคะ พื้นด้านล่างนะคะ ก็มาในโทนของสีดำนะคะ ก็ช่วยให้สามารถที่จะรักษาและก็ทำความสะอาดได้เป็นอย่างดีแล้วก็ง่ายด้วยนะคะ ด้านบนก็จะเป็นออกสีเทาๆครีมๆเป็นเทาอ่อนนะคะ ก็เพิ่มความสว่างภายในตัวรถเข้ามาได้อีกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันต่างๆกันบ้างนะคะ ในส่วนของเครื่องเสียงนะคะ ก็ได้หมดเลยนะ ซี ดี เอ็ม พี สาม ต่างๆนะคะ ตัวนี้ส่วนแอร์ตัวนี้ก็สามารถ โอ้โห เย็นฉ่ำนะคะ ตัวนี้เป็นสวิตช์มือหมุนนะคะ เย็นมากเลยนะคันนี้ โอ้โห ในส่วนของแอร์ก็สามารถปรับแรงลมต่างๆได้เลยนะคะ เลื่อนถัดมานะคะ ในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานกันบ้างนะคะ วางแก้วนะคะ ก็สามารถวางมีสองช่องนะ วางของต่างๆ ตัวนี้ก็เป็นช่องนะคะ สามารถที่จะชาร์จไฟได้นะคะ สำหรับเกียร์นะคะ ตัวนี้ก็มาเป็นแบบขั้นบันไดนะคะ ก็ถือว่าน่ารักน่ารักนะคะสำหรับรถซิตี้คาร์อย่างเจ้า Attrage นะคะ ภายในก็กว้างอยู่ พอสมควรเลยนะคะ น้องสาวนั่งแต่นี้เราดันนะ แต่ที่จริงเดี๋ยวขยับให้ดูนะคะ ตัวนี้ก็ ถือว่ากว้างใช้ได้นะคะ ก็ในส่วนของระบบนิรภัยนะคะ ก็ยังมาพร้อมกับแอร์แบ็กให้อีกด้วยนะคะ กระจกนะคะก็สามารถที่จะปรับไฟฟ้าได้นะคะ กระจกเลื่อนขึ้นลงก็จะเป็นแบบไฟฟ้าเช่นเดียวกัน ก็ถือว่าสำหรับรถนะคะซิตี้คาร์อย่างเจ้า Attrage นี่ก็ถือว่าให้ออปชั่นมาเต็มเลยทีเดียวค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปลองทดลองขับกันดูบ้างนะคะ ที่เขาบอกว่านะคะตระกูลมิตซูเครื่องจะแน่นช่วงล่างดีไปค่ะ เดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันนะคะ ก็ก่อนที่จะขับรถนะคะ ก็คาด belt ให้เรียบร้อยนะคะ เปิดแอร์นะคะ เอาความเย็นให้ฉ่ำไปเลยนะคะ เพราะว่าใกล้จะเที่ยงแล้วนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไป ขับกันเลยนะจ๊ะ เลย เสียงเงียบมากๆเลยนะคะ จะสังเกตว่าตอนนี้นะคะ ไม่มีเสียงจากเครื่องยนต์เลยนะคะสำหรับ ไปขับกันนะ โอ้โหพวงมาลัยแน่นมากค่ะ บอกเลยว่าแน่นจริงๆนะ ช่วงล่างก็แน่นอย่างที่บอกนะคะ เดี๋ยวเราไปช่วงเข้าโค้งนะสำหรับ Attrage นะคะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะคะ ก็เรียกว่าเป็นรถในตระกูลอีโคคาร์เป็นรถประหยัดน้ำมันอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่ ทำให้การ ใช้งานนะคะ ประหยัดเงินในกระเป๋าเป็นอย่างมากเลยทีเดียวสำหรับรถตระกูลอีโคคาร์นะคะ นะคะ เดี๋ยวช่วงเข้าโค้งด้านหน้า นี่ เดี๋ยวเราลองเข้าโค้งกันดู นี่โอ้โห ไม่มีสะบัดนะคะ ช่วงจังหวะเข้าโค้งนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเดี๋ยวทางตรงนะคะ ด้านหน้าเดี๋ยวเราไปทำความเร็วกันแล้วทดสอบในส่วนของระบบเบรกดูกันบ้างนะคะ ไปยาวๆกันเลยนะวันนี้ เดี๋ยวจะให้รู้ถึงนะคะ สมรรถนะนะคะ ในการขับขี่นะคะ เจ้าซิตี้คาร์คันนี้กันนะคะ อ่าเดี๋ยวช่วง เอาช่วงทางตรงนะคะ เดี๋ยว ทดสอบในส่วนของระบบเบรกนะคะ อีกนิดนึง นี่นะคะเบรกแล้วนะ สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ ก็สามารถนะประวัติดีนะคะ ก็สามารถที่จะฟรีดาวน์ไปได้เลยนะคะสำหรับเจ้าซิตี้คาร์คันนี้นะคะ ค่างวดนะคะตกนะคะ เดือนหนึ่งประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะคะ เฉลี่ยต่อวันก็วันละร้อยกว่าบาทโอ้นะคะ ถูกมากๆนะ ซื้อรถยนต์นะคะ ผ่อนวันละร้อยกว่าบาทนะคะ มีมาแล้วค่ะ นี่ก็เลยนี่เลยค่ะ คันนี้เลยนะคะ Mitsubishi Attrage นั่นเองนะคะ น้องสาวย้ำสเปคอีกสักครั้งหนึ่งนะ เป็นปี สองพันสิบห้า นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง GLX นะคะ ราคาขายเพียง สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ น่าใช้มาก ๆ เลยใช่ไหมคะสำหรับ Mitsubishi Attrage คันนี้นะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถค่ะที่จะโทรมาที่น้องสาวได้เลยนะคะ นอกจากได้รถสวยแบบนี้แล้วนะคะ ก็ยังสามารถนะคะรับนะคะในส่วนของโปรโมชั่นสำหรับเดือนมิถุนายนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องโพลารอยด์นะคะ หรือจะเป็นถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี หนึ่ง ปี หรือจะเลือกรับเป็นคูปองน้ำมันนะคะ มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทได้อีกด้วย และยังมีอื่นๆอีกมากมายเลยทีเดียวนะคะ รีบหยิบโทรศัพท์แล้วโทรหาน้องสาวเลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ เจ็ด เก้า ห้า เก้า เก้า ห้า ศูนย์ หก สาม ศูนย์ เจ็ด เก้า ห้า เก้า เก้า ห้า และอย่าลืมนะคะ กดติดตามไว้ด้วยนะคะว่าคลิปหน้าค่ะ น้องสาวจะมารีวิวรุ่นไหนให้ชมกันนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ